ครับทีนี้หัวข้อนี้เราจะมาดูเรื่องของแรงและการเปลี่ยนโมเมนตัมนะเราก็จะไปเริ่มกันที่กฎข้อที่สองของนิวตันกฎข้อที่สองของนิวตันบอกว่าแรงลัพธ์ ที่กระทำกับวัตถุ นะจะเท่ากับ มวลคูณกับความเร่งนะแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ความเร่งก็เป็นปริมาณเวกเตอร์ ในครั้งนี้เป็นแรงลัพธ์นะอาจจะมีแรงหลายแรงมารวมกันนะแต่ต้องรวมกันแบบเวกเตอร์นะ งั้นถ้าครูมองแรงนี้เป็นแรงเฉลี่ยความเร่งนี้ก็จะเป็นความเร่งเฉลี่ยด้วยนะ average force average acceleration เอ่อ จากนิยามของความเร่งเฉลี่ยเนี่ยมันจะ เท่ากับ ความเร็วที่เปลี่ยนไปเนาะเราก็จะให้ ความเร็วที่เปลี่ยนไปเนี่ยเป็นความเร็วสุดท้ายลบด้วยความเร็วเริ่มต้น โดยปกตินะ นักเรียนม.ปลายนี่จะคุ้นเคยกับความเร็วสุดท้ายคือตัว v ความเร็วเริ่มต้นคือตัว u นะก็จะเป็น v ลบ u นะนี่คือความเร็วที่เปลี่ยนไปต้องเอาสุดท้ายตั้งเสมอนะครับต้องเอาสุดท้ายตั้งเสมอแล้วลบด้วยความเร็วต้น หารด้วย เดลต้า t งั้น ครูจะเอา ไอ้เจ้าเดลต้า t เนี่ยมาคูณข้างนี้นะก็จะได้เป็นซิกมา f นะเฉลี่ย คูณกับเดลต้า t เท่ากับ m v ลบ mu ซึ่งข้างนี้ก็คือโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปต้องเอาโมเมนตัมตอนหลังลบด้วยโมเมนตัมตอนที่เริ่มต้น นะ อันนี้เจ้าเทอมเนี่ย เราเรียกว่าการดลนะหรือ impulse เฉพาะเทอมแรงเนี่ยเราเรียกว่า แรงดลนะ impulse force งั้นไอ้ปกติไอ้เรื่องของการดลเนี่ยมันเป็นเรื่องของ แรงที่กระทำกับวัตถุในช่วงเวลาสั้นๆนะอย่างเช่น ลูกบอลกระแทกพื้นนะเวลาที่เกิดขึ้นมันอยู่ระดับมิลลิวินาทีเท่านั้นเอง นะ งั้น แรง ที่กระทำกับวัตถุคูณด้วยช่วงเวลานะที่กระทำเราเรียกว่าการดลซึ่งการดลนั้นจะเท่ากับโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกัน